วันนี้จะพาไปดูใบที่วางไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ ว่าจะโตแล้วหรือว่าตายไปแล้ว นี่นะคะ ใบที่เราวางเอาไว้เมื่อวันที่ 9 กันยา ก็ประมาณ 3 เดือนนิดๆนะคะ ใบแม่นี่ก็คือแห้งเหี่ยว แล้วก็บางต้นนี่ก็คือ หลุดออกไปแล้วด้วย อย่างต้นนี้นะคะ นี่มี ออกมาเป็นแฝดด้วย ไม่มีรากก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปปลูกลงดินแล้วเนี่ย รากก็จะมาเอง เวลาวางใบเนี่ยคุณจะไม่รีบนะคะ จะรอให้ใบแม่เนี่ย เหี่ยวแห้งจนหลุดไปเลย แล้วค่อยเอาไปปลูก เพราะว่าถ้ารีบเนี่ย ถ้าเราเอาใบไปวางบนดิน พอโดนความชื้น ใบก็อาจจะ เน่าทำให้ต้นเบบีของเราเนี่ยเน่าไปด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการปลูกนะคะ คุณจะใช้ดินผสมมาแล้วนะสำหรับไม้อวบน้ำแล้วก็ไม้หนาม คุณอยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็จะมียี่ห้อ Osmocote อันนี้ เป็นดินที่ผสมมาแล้วใช้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมปลูกแล้วนะคะ แล้วก็เอาเบบีของเรามา เสียบ ลงไปเลย พยายามให้ตรงปลายนะคะ ถึงแม้ไม่มีรากไม่เป็นไร เอาปลาย เสียบลงไปในดิน ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เสียบแบบ ให้เป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะ วางลงไป เอาดินกลบหน่อย นะคะ นี่ก็ได้ละ หลังจากนี้นะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ไปวางไว้ในที่ที่ได้รับแสงแดดส่องถึงนะคะ คล้ายๆกับที่ที่เราเคยวางใบอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เทรนแดดไปเรื่อยๆ ก็คือพยายามขยับ ออกแดดให้ได้นานมากขึ้นมากขึ้น จนเขาสามารถทนแดดได้นานๆได้แล้ว เขาก็จะอยู่ในที่ที่แดดจัดได้ ที่เมืองไทยอาจจะต้องกางสแลนนะคะ เพราะว่าแดดอาจจะร้อนเกินไป เบบีหน้าตาแบบนี้ แล้วแม่หนูหน้าตาเป็นยังไง เราพาไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ แม่หนูเอง เห็นไหมคะ สวยเหมือนแม่ไหมคะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น Graptoveria Purple Delight นะคะ ช่วงนี้สีออกจะซีดๆหน่อยเพราะว่าที่ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อน ถ้าเป็นหน้าหนาว สีก็จะออกม่วงอมชมพูสวยงามมากค่ะ